วิวนี่สวยมากๆมีความสุขนะฮะที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยมีแต่รอยยิ้มมีนะท่านผู้ชมครับ นี่แหละคือเมืองไทยสิ่งที่คนไทยมอบให้นะฮะชาวต่างชาตินะมีความสุขมากๆนะครับผมคุ้มมากๆมาเที่ยวเมืองไทย อุ๊ย สวยมากท่านผู้ชม โอ้โห ดูข้างล่างครับ เฉียวมากเลย ครับวันนี้บ่าวมิตรพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตนักท่องเที่ยวอยู่ที่ จุดชมวิวชั้น 7 ของห้างไอคอนสยามนะฮะท่านผู้ชมครับ พอ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดชาวต่างชาตินะฮะจุดวิวสวยมากเลยนะฮะ ลมแรงมากเลยนะครับ เราจะเห็นวิวสวยมากๆนะครับ ที่สำคัญนะฮะท่านผู้ชม ขึ้นมาชมฟรีนะฮะท่านผู้ชมไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ว้าวท่านผู้ชมครับมีแต่ชาวต่างชาตินะฮะท่านผู้ชม โอ้โหเมืองไทยสุดยอดจริงๆนะฮะ ทุกพื้นที่นะฮะท่านผู้ชมว้าวท่านผู้ชมครับ มาเยอะจริงๆนะฮะท่านผู้ชม เยอะจริงนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ว้าวท่านผู้ชมครับ มีแต่ชาวต่างชาตินะฮะท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่มองเห็นไกลของ ความรุ่งเรืองของเมืองไทยนะฮะท่านผู้ชม ก็จะเห็นนะฮะท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆนะ จะเห็นวิวสวยนะฮะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะมี ไฟนะฮะสปอตไลท์ โอ้โห สวยจริงๆนะ จะมีแต่ชาวต่างชาตินะฮะท่านผู้ชมโอ้โหสุดจริงๆนะเมืองไทย บาเมตขอบคุณนะฮะขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบาเมต บาเมตมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของชั้น 7ของห้างไอคอนสยามนะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับ เป็น จุดชมวิวฝั่งนี้ก็จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะท่านผู้ชม จะเห็นเรือวิ่งเนี่ย นะฮะท่านผู้ชม ก็ ชาวต่างชาตินะฮะก็ถ่ายรูปเซลฟี่นะฮะ โอ้โห ถือว่า ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยนี่ไม่ผิดหวังจริงนะฮะคุ้มมากๆนะ นะครับ ฝั่งโน้นมองไปไกลๆก็จะเห็นตึก King Power มหานครนะฮะความสูงอยู่ที่314 เมตรนะฮะท่านผู้ชมครับ314 เมตรนะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับเห็น ช่วงแบบ 5 6 โมงนะฮะท่านผู้ชม6 โมง 6 โมงครึ่งเนี่ยก็จะ สวยมากๆนะฮะที่สำคัญนะครับผม พื้นที่นี้ห้ามสูบบุหรี่นะฮะท่านผู้ชมห้ามสูบบุหรี่ นะครับผม ถือว่า นะฮะ ความสะอาดนะ ถ้าใครสูบนะก็มี ใครฝ่าฝืนนะฮะใครฝ่าฝืนก็ปรับ500โอ้ย 5,000 บาทนะฮะท่านผู้ชม ว้าวท่านผู้ชมครับนะ แกบเม็ดจะพาท่านผู้ชมนะครับผม ไปชมอันนี้ฮะท่านผู้ชมเรือ ดินเนอร์นะฮะ โอ้ข้างล่างก็สวยมากๆครับ อ๋อท่านผู้ชม ตรงนั้นก็จะเห็น เรือดินเนอร์นะครับ สวยมาก อยู่ข้างล่างนะ สุดจริงๆ วิวนี่ณขณะนี้ก็ เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วฮะท่านผู้ชมครับก็จะเห็น ได้ว่านะฮะความรุ่งเรืองของเมืองไทยนะก็จะเริ่มเปิดไฟแสงสีโอ้โหสวยงามจริงๆนะฮะ ความโชคดีของบามิดนะฮะก็คือเมืองไทยนะก็ไม่ไกลจากบ้านบามิดก็โชคดีมากๆนะฮะอยากเห็นความเจริญไม่ต้องไปไกลนะไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นสิงคโปร์ ไม่ต้องไปถึงฝรั่งเศสนะฮะมาเมืองไทยนี่ก็โอ้โห สุดยอดแล้วฮะท่านผู้ชม นะฮะจะมีชาวต่างชาติ สุดยอดจริงๆนะฮะ วิวนี่หลักล้านเลยฮะท่านผู้ชม แบบว่า วิวสวยมากๆครับ นี่ก็จะเป็น ชาวต่างชาตินะฮะฝรั่งนะฮะชาวฝรั่งนะฮะมาเห็นโอ้โห เห็นไหมท่านผู้ชมครับเห็น นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยนี่ถือว่าคุ้มมากๆนะฮะท่านผู้ชมคุ้มมากๆถือว่าไม่ผิดหวังนะวิวนี่สวยมากๆมีความสุขนะฮะที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยมีแต่รอยยิ้มมีนะท่านผู้ชมครับ นี่แหละคือเมืองไทยสิ่งที่คนไทยมอบให้นะฮะชาวต่างชาตินะมีความสุขมากๆนะครับผมคุ้มมากๆมาเที่ยวเมืองไทย อุ๊ย เสียงหัวเราะนะมีความสุขมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายอันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะความสวยงามนะฮะ โคตรเห็นว้าวท่านผู้ชมครับ นักท่องเที่ยว ฝั่งนี้ก็จะเห็น สวยจริงๆนะ โอ้เรือดินเนอร์นะครับจะเห็น นักท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นเรือดินเนอร์แล้วก็อยู่บนดาดฟ้าของเรือนะก็จะเต็มเลย นี่ก็จะเป็นสายน้ำมหัศจรรย์นะ สายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา เป็น สายน้ำที่ สายน้ำเงินสายน้ำทองนะฮะท่านผู้ชมถือว่านักท่องเที่ยวก็ เยอะนะฮะท่านผู้ชม ล่องเรือดินเนอร์ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชมขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่ทุกคนติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับ